สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มาค่ะ มากินตำซั่วหอยดองนำยายน้อย แซ่บๆ เลยค่ะ หิวข้าว ก็เลยบ่จักสิกินหยังเนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินตำซั่วดนแล้วค่ะ มาจัดตำซั่วกันเลย แซ่บๆ เลยค่ะ มาแบบแซ่บอีกแล้ว มาแบบแซ่บอีกแล้ว มาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ เลยจ้ะ มาเด้อค่ะ แคบหมู <coughs> แคบหมูก็บ่กรอบ แคบหมูก็เหนียวแล้ว ซื้อมา แซ่บแซ่บ รสชาติเป๊ะเลย ตำซั่วใส่หอยดองค่ะ หิวข้าว หิวข้าวก็เลยย่างไป ย่างไปก็เลยไปเห็นขนมจีน จักสิกินหยัง นึกได้ว่าขนมจีนนี่แหละ ตำซั่วแซ่บๆ เลยเนาะ มันเป็นกึ๋นไก่มันเหนียว <coughs> แคบหมูมันบ่กรอบ <laughs> ยายน้อยซื้อมา แคบหมูมันบ่กรอบ มันเหนียว <coughs> โอ้ เผ็ดเด้อ เผ็ดอีกแล้ว จืดอีกแล้ว เผ็ดพี่น้องเอ้ย น้ำตาเล็ดอีกแล้ว บ่กรอบ จนเด็ดก็บ่ออก จักแต่ดนแต่นานปานใด ยายน้อยซื้อมันอยู่ในถุงเนาะ <coughs> ยายน้อยก็เลยบ่ฮู้ว่ามันกรอบบ่กรอบ แซ่บผัก นี่ค่ะ เผ็ด สุดยอดเลย เผ็ดเผ็ด แตงโมคั่นรายการก่อนเด้อ เผ็ดแฮง คุยกันเสียงดังดัง คุยกันคือทะเลาะกันนี่แหละ แซ่บ หอยดอง นี่ค่ะ กินบ่ได้ เหนียว อื้อหือ เผ็ด พี่น้องเอ้ย <coughs> ปากเวอปึงเซิงอีกละ งามงาม คลิปนี้ก็สิบ่ยาวเด้อพี่น้องป้องปาย คลิปนี้ก็สิบ่ยาวจ้ะ ว้า แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดเลย หรือหาตอนขนมจีนก่อนเด้อ หอยดองพร้อมค่ะ นี่ค่ะ หอยดอง <coughs> หอยดองพร้อม ตอนขนมจีนพร้อมใส่กันเลย แซ่บๆ แบบนี้เลย เผ็ดค่ะ ไม่ไหว พอละ กินแตงโมคั่นรายการก่อนเด้อ พี่น้องเอ้ย เอฟซีเอ้ย ได้แล้ว แก้เผ็ด เผ็ด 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 แตงโมก็หวานอยู่ แต่ว่าอยากซ้ำ ซื้อมาหน่วย 25 บาท หน่วย 25 บาท บ่ทันได้แช่ตู้ดอก มากินก่อน โอ้ ตาย เผ็ด เผ็ด คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคน FC คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ กินแตงโมแก้เผ็ดก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็สิเฮ็ดกับข้าว เตรียมของไปขายตอนบ่าย มื้อนี้หั้นยายน้อย ตอนเช้ายายน้อยหยุด ยายน้อยหยุด แอนสิเฮ็ดออกไปตอนบ่าย มีหลายอย่างอยู่จ้ะ มื้อนี้หั้นมีแกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก แล้วก็สิแกงหน่อไม้ ผัดกะเพรากล่องก็สิมีหมูสับ ผัดกะเพราหมูสับ แล้วก็กุ้งสด กะเพรากล่อง แล้วก็ปอเปี๊ยะค่ะ ปอเปี๊ยะผักรวม ปอเปี๊ยะยายน้อยขายดี ลูกค้าติดอะ หวานหวาน ปอเปี๊ยะยายน้อยขายดีค่ะ ผัดไส้เอง แล้วก็ซื้อแผ่นมาห่อ ทอดกรอบๆ ขายกรอบๆ ทอด ห่อไปนำ ทอดไปนำ ขายไปนำ กรอบๆ บ่ได้ทอดแบบว่าถิ่มไว้ให้มันเซ็ง ยายน้อยมา ลูกค้ามาเนี่ย บางเทื่อลูกค้ามายืนท่าเอาเลย ยายน้อยก็ทอดเดี๋ยวนั้นเลย ทอดร้อนๆ เลย เตาแบบว่าตั้งเตาไว้เลยเนาะ เฮาทอดไว้นิดๆ หน่อยๆ พอลูกค้านะ เฮาบ่ได้ทอดไว้เทื่อเดียว ห่อไป ทอดไป ขายไป ห่อไป ทอดไป ขายไปค่ะ ขายดี ลูกค้าเริ่มซื้อซ้ำละ ลูกค้าหน้าเก่าๆ ทั้งนั้นเลย น้ำจิ้มก็ทำเองค่ะ เคี่ยวเอง เป็นสูตรของลูกสาว ปกติลูกสาวเพิ่นขายอยู่ วันนี้ยายน้อยก็ขายสูตรเพิ่น คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิไปมีแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายเบิดสุผู้สุคน FC ทั้งหลาย ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเข้าบัญชีเนาะค่ะเนาะ สิเดินทางออกไปไสก็ก้าวขาหนึ่งก็ขอให้เงินไหลนอง ก้าวขาสองขอให้ทองไหลมาเนาะค่ะเนาะ ร่ำๆ รวยๆ จ้า แค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุผู้สุคน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ยายน้อยเด้อ อยากกินอันปอเปี๊ยะทอดแซ่บๆ หั้นเจอกันหลังพาราไดซ์เด้อ ยายน้อยจะจอดอยู่สองบ่อน บ่อนหนึ่งก็หลังพาราไดซ์ ข้ามสี่แยกไปหน่อยหนึ่ง อีกบ่อนหนึ่งก็จอดข้างเซเว่น จอดข้างเซเว่น ข้างโรงเรียน ข้างโรงเรียน หลังโรงเรียนข้างเซเว่น อีกบ่อนหนึ่งก็หลังพาราไดซ์ จะจอดสลับกันอยู่สองที่ ทีนี้ลูกค้าขาประจำเพิ่นก็สิฮู้ว่า ถ้ายายน้อยบ่อยู่ฝั่งนี้เพิ่นก็สิเหลียวไปฝั่งพุ้น ก็สิเหลียวไปฝั่งพุ้น เพิ่นเห็นฝั่งพุ้นเพิ่นก็ตามไป ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะเนาะ ขอแค่นี้เด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ สวัสดีจ้า